สวัสดีครับที่ร้าน Run Alarm นะครับ เจ้าเดิมเลยนะครับ มาติดรถสัญญาณกันขโมยมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์นะครับแหมวันนี้มากับ Z800 นะครับแหมบิ๊กไบค์สมชื่อนะครับ มาติดตัวท็อปเลยนะครับ รุ่นท็อปเลยเป็นตอนนี้เป็นตัวใหม่ล่าสุดของเรานะเป็นระบบ two way นะครับ เป็นรุ่นท็อปเลยนะครับ ขอบสีเงินนะครับ อันนี้เวลาใครโดนรถนะครับ มันก็จะร้องแบบนี้เลย นะครับร้องที่รถติดติดแค่นี้แล้วมันก็จะมาเตือนเราด้วยนะครับ แต่มันจะร้องแบบไม่นานฮะร้องแค่ 5 วิหยุดละ แต่ถ้าโดนต่อเนื่องนะครับเขาก็จะร้องยาวเลยนะครับเห็น นะครับ ก็คือเป็น2 step ร้องเตือนดีๆก่อนถ้าไม่เชื่อโดนต่อเนื่องมันก็จะร้องยาวแบบนี้ 30 วินาทีเลย แต่ถ้าเราไปติดต่อหน่วยงานราชการนะครับ บางทีเราไม่ต้องการให้เกิดเสียงดังอย่างเงี้ยฮะรบกวนเขาเราก็สามารถเลือกล็อกในโหมดปิดเสียงได้นะครับ ล็อกในโหมดปิดเสียงมันจะขึ้นรูปลำโพงคาดขึ้นมา เวลาใครโดนรถคันนี้มันจะไม่มีเสียงเลยมีแต่ไฟกระพริบเห็นไหมฮะ มีแต่ไฟกระพริบ มันจะไม่มีเสียงรบกวนใดๆเลยไม่ต้องกลัวนะครับ ว่ารถเราจะไปรบกวนเขานะครับ แต่ถ้าเขาโดนต่อเนื่องนะครับ มันก็คือจะมีเสียงเตือนที่นี่เปลี่ยนไปนะครับ แต่ก็ยังไม่ต้องกลัวรถจะหายนะมันจะมีแต่ไฟถ้าเขาแทงด้วยกุญแจมันก็จะเป็นเสียงให้นะลองไปดู สตาร์ทไม่ได้ด้วย เห็นไหมครับ ไม่สามารถสตาร์ทได้ด้วยนะฮะก็คือถ้าเราล็อกแล้วอยู่ในโหมดปิดเสียงนะครับถ้าเปิดกุญแจเมื่อไหร่ปุ๊บมันร้องเลยนะฮะแต่ถ้าเราปลดล็อกแล้วอย่างเงี้ยครับ เราก็สามารถสตาร์ทรถได้ปกติอันนี้ผมปลดล็อกแล้วนะ ปลดล็อกแล้วนะโอเคสตาร์ทปกติให้ดู ครับนี่คืออีกหนึ่งฟังก์ชันนะครับล็อกปิดเสียงนะครับฟังก์ชันต่อไปนะครับในกรณีเราอย่างเงี้ยครับสตาร์ทรถถึงที่หมายแล้วเราก็ปิดกุญแจใช่ไหมครับพอปิดกุญแจเสร็จเรายังไม่กดล็อกมันจะเตือนที่รถแบบนี้ครับ มันจะมาเตือน3ที ว่าอย่าลืมล็อกรถนะ แต่ถ้าเรายังไม่ล็อกเนี่ยนะครับมันก็ไม่เป็นไรนะครับ มันจะมาเตือนเราที่รีโมทอีกครั้งหนึ่งเนี่ยเตือนอย่างเงี้ย ว่าอย่าลืมล็อกรถนะ ถ้าเราไม่ล็อกก็ไม่เป็นไรครับรถมันก็จะไม่ล็อกกุญแจมันก็จะไม่ล็อก เพราะว่าบางทีเราไม่ได้ต้องการล็อกเนี่ยฮะอาจจะแบบเช็ครถล้างรถแล้วแต่นะครับแต่ถ้าเป็นอีกหนึ่งฟังก์ชันนะครับ ในกรณีเราล็อกรถไปแล้ว อันนี้ผมล็อกนะล็อกแบบมีเสียงแล้วกัน อันนี้ก็ล็อกแบบมีเสียงล็อกไปแล้วนะครับ แล้วผมเผลอไปโดนปุ่มปลดล็อกเวลาผมใส่ในกระเป๋ากางเกงอะไรเงี้ยเผลอไปโดนปุ่มปลดล็อกเข้า อันนี้ผมปลดล็อกแล้วนะครับ แต่เผอิญเนี่ยจริงๆใจจริงผมไม่ได้ตั้งใจไงฮะก็คือไม่ได้ตั้งใจที่จะปลดล็อก แต่เผลอไปโดนปุ่ม มันปลดล็อกปุ๊บไม่ต้องกลัวครับ ถ้าเราปลดล็อกเผลอไปโดนปุ่มแล้วเนี่ยประมาณ 18-20 วินาทีเรายังไม่ทำการสตาร์ทรถ ตัวกล่องเราจะจับเวลาไว้นะครับ ถ้ายังไม่ทำการสตาร์ทรถภายใน 18-20 วินาทีมันจะกลับมาล็อกให้เอง มันจะถือว่าเราไม่ตั้งใจปลดล็อกนะครับ แต่มันจะล็อกที่รถก่อนนะครับเดี๋ยวดูครับมันล็อกเองนะมันล็อกแล้วครับ แล้วมันก็จะมาล็อกที่นี่เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องกลัวว่าเราจะลืมล็อกรถนะครับ ในกรณีที่ว่าเรากดล็อกไปแล้วแล้วมันเผลอไปโดนปุ่มปลดล็อกเดี๋ยวมันจะกลับมาล็อกให้เองอยู่เรื่อยๆนะครับ อีกหนึ่งฟังก์ชันนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวใหม่นะครับ ก็คือเป็น เซนเซอร์การเข้าใกล้ตัวรถนะครับ ยังไม่โดนรถเลยนะเนี่ยก็คือคนเข้าใกล้ตัวรถปั๊บมันก็จะเตือนเราแล้วเห็นไหมเป็นรูปวงเล็บวิ่งข้างล่างเห็นไหมครับ ก็คือ รถสไตล์พวกนี้บางที เขาอาจจะมาล้วงคอเราเพื่อจะดึงสายไฟหลาย ๆ อย่างอะไรอย่างเงี้ยฮะ ก็จะมีฟังก์ชันตัวนี้ป้องกันให้นะครับฟังก์ชันต่อไปค้นหารถนะครับ หาไม่เจอกด 3 ครับ พอเจอแล้วกด 3 มันก็จะดังไป นะครับ โอเค แล้วก็รุ่นนี้ก็สามารถตั้งระดับความ sensitive ได้ถึง 5 ระดับนะครับ ได้ที่รีโมทแล้วก็ยังมีฟังก์ชันพิเศษมอบให้กับลูกค้าเช่นเคยนะครับ แต่ตัวเซ็นเซอร์ตัวนี้นะถ้าเราไม่ต้องการเราก็สามารถปิดมันได้นะครับ แล้วก็ ตัวรีโมทยังดีตรงที่ว่ามันมีนาฬิกาด้วย แล้วก็ทำเป็นนาฬิกาปลุกได้นะครับ แล้วก็ยังสามารถตั้งเปิดปิดตัวเซ็นเซอร์คนเข้าใกล้ตัวรถได้ด้วยนะครับ ได้ที่รีโมทเลยนะครับแต่ก็คงไม่สอนตรงนี้นะ เพราะว่ามันซับซ้อนนิดหนึ่งเอาไว้สอนกับเจ้าตัวนิดหนึ่งอันนี้เป็นรถของคุณนัทนะครับเผอิญคุณนัทเนี่ยไม่อยู่ฝากรถกับเพื่อนไว้นะครับ ผมก็เลยขออนุญาตถ่ายในส่วนของตัวรถอย่างเดียวนะครับเพราะแต่งมาก็เยอะพอสมควรนะครับรถมันสวยจริงๆนะครับยังไงก็ใครสนใจก็ติดต่อมาได้ที่ Run Alarm นะครับ ช่องทางการติดต่อก็เบอร์โทร 0819696536 นะครับหรือติดต่อผ่านทางไลน์ก็ได้นะครับ add ID มาเลยพิมพ์คำว่า Run Alarm ติดกันครับ RUNALARM นั่นเอง Run Alarm นะครับนึกถึงสัญญาณกันขโมยมอเตอร์ไซค์นึกถึง Run Alarm ขอบคุณครับ